โอ้จอยเกม ไม่ได้ใช้แล้วอะเสียดาย ซื้อมาแพงมากอะ7,000ประมาณนั้น เงินเป็นแสนอะที่อยู่ที่นี่ เปิดกูเครื่องสำอาง 3 ปีกลิ่นหอมหวนกระเป๋า AIA ผู้ใช้ประกันนะคะลองคิดแคทเพราะมันต้องมีเครื่องสำอางอะไร item เด็ดๆแต่คิดว่าไม่น่าจะได้ใช้ได้สักอัน สติกเกอร์เก็บให้ซันๆเล่นแล้วกัน ที่วางเมาส์หูฟังอะไรก็ไม่รู้ฟองน้ำไข่อันนี้มันเป็นยี่ห้อเกาหลีมาก่อนอันนี้เป็น ที่วางแหวนใช้ได้ใช้ได้แปรงสีฟันต่างๆ เข็ม จิ้มสิว โอ้ไอโฟนเป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร อันนี้ซื้อมาอ๋อซื้อมือสองก็คือ 19,650 บาทสมัยนั้น ตอนนี้มันขึ้นไปเท่าไหร่แล้วเนาะ แปรงแต่งหน้าแปรงแต่งหน้าเยอะมากอุ้ยแปรงนาแล้วเมจิกบลูมา สมัยก่อนที่มันฮิตฮิตอะเรียวเทคนิค เกลียดเรียวเทคนิคตรงที่ว่าด้ามตรงเนี้ยของมันอะ มันจะเหนียวฟังไว้นะคะเรียวเทคนิคมันไม่ดีเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปคัดขยะอีกทีนะคะงดดราม่านะคะอุ้ยอันนี้ไง ต่างหูสายฝอขึ้นเขียวละไม่ขึ้นลาก็ขึ้นเขียวไม่ไหวละ เชื่อว่าตามหาอันนี้นานมาก ที่จีนแต่ปรากฏว่าฉันเอากลับมาที่ไทยด้วย อะไรเอ่ยก่อนที่จะเลื่อนขั้นเป็นฮองเฮาก็คือตอนเป็นสนมเอกอยู่ไปให้ลูกดูนะคะว่าก่อนที่จะมีซันซานนั้นแม่ตัวเล็กแค่ไหนแกว่ามันจะยังมีเงินอยู่ไหมวะเมื่อก่อนอะต้องมีธนาคารออมสินเอาไว้รับทุนการศึกษาขอทุนช่ำอุ้ย อันนี้น่าจะเป็นใบ รับประกันไม่ใช่ไม่มี มันน่าจะเป็นใบรับประกันแหวนแต่งงานเพราะว่าแหวนแต่งงานเราใช้แบรนด์นี้นะคะโจเซิงเซิงนะคะเอาจอยเกมเอาโทรศัพท์ใส่ตรงนี้มาก่อนมันเล่นสนุกมากมันกดอย่างเงี้ยคือโทรศัพท์ใหญ่กว้างแค่ไหนก็ได้แล้วเอาใส่ลงไปแล้วเราก็กดไม่ได้ใช้แล้วว่ะเสียดาย ซื้อมาแพงมากอะ7,000ประมาณนั้นแต่เป็นเงินหยวนตอนนั้นเราแบบว่าคิดไม่ทันแป้งแฮร์รี่พอตเตอร์ไออันนี้ฉันจำได้ว่าอันนี้คือซื้อแป้งเกาหลีมาเพราะว่า
แพ็กเกจ
แล้วยังไงมันขาวเกิน iPhone 6 iPhone 6s Plus จริงๆเราก็เป็นสาวก iPhone กันนะ นี่ อ้าว
โอเค
iPhone 7 iPhone 5 ในกล่องมีอะไรเอ่ย ฮะเยอะมากอะอย่างนักหนาหนูอันนี้มีหยกจีนหยกพม่า มัสคาร่าในตำนาน นี่ตัวมัมเมื่อก่อนนะคะเราไม่ทาลิปสีแดงนะคะนี่ค่ะ บอกให้รู้ว่าตัวมัมเขาใช้ลิปสีอะไรกันอันนี้ก็คือเป็นสกินแคร์แบรนด์แรกๆที่เราทำนะโทนเนอร์กุหลาบลดสิว8 ปีที่แล้วอะ
8 ปีที่แล้วอะ
อันนี้ทำขายที่จีนนะคะไม่ได้ขายที่ไทยเครื่องม้วนผมแต่ว่ากล่องอยู่ไทยแต่ว่าตัวน้อง อยู่จีน ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ